บรรยากาศอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ ท่านผู้มีอำนาจรัฐก็โอ้โหไล่ส่งซะขนาดนี้ผมว่าถ้าผมเป็นเจ้าของนี่ผมผมตอบในนามผมนะไม่ใช่แทนเจ้าของนะฮะ
วันนี้คุณต้องมาตอบในนามซินเคอร์หยวนแล้วค่ะ
ครับผมผมว่าเอ่อบรรยากาศมาขนาดเนี้ยแล้วก็โดนกระทำขนาดเนี้ยครับ
แสดงว่ามีแผนที่จะพิจารณาการถอนการลงทุนออกจากเมืองไทยใช่ไหมคะ
ผมไม่ไม่ไม่ขออนุญาตตอบตรงนี้นะฮะเพราะว่าก็ต้องเตรียมตัวสำหรับที่จะรับ ในส่วนการกระทำอื่นๆที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยฮะ นะครับ
ตอนที่เรายื่นขอ บี โอ ไอ นี่เราขอการลงทุนไปเท่าไหร่กี่พันล้านคะ
อืมเฉพาะในส่วนที่ที่ผมรับผิดชอบนะฮะ ลงเอ่อลงเนี้ยก็ตามที่ใบอนุญาต บี โอ ไอ อ่ะมันต้องลงประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แปดสิบ นะครับผม
ล้านบาทหรือล้านหยวนคะ
ล้านบาทครับ แล้วก็ต้องชำระเต็มนะครับ ครับผม
อันนี้คิดว่าบริษัทเขามีแนวโน้มที่อาจแบบไม่ไม่ลงทุนในในไทยอีกไหมพอเจอทั้งเรื่องเหล็กที่ตกเกรดแล้วก็เจอทั้งเรื่องสตงไปด้วยเนี่ยค่ะ
ผมผมผมตอบเฉพาะไอ้ที่ผมดูแลดีกว่านะครับผมเพราะว่ามันมันเป็นกลุ่มผมเดี๋ยวมันไปกระทบนิติบุคคลอื่นที่มันอยู่ในกลุ่มมันคงคงไม่ใช่มารยาทที่ดีขอบคุณครับ
สำหรับเหตุ <coughs> เหตุที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด เนี่ยครับ ที่ทาง เอ่อ ดี เอส ไอ แล้วก็ ทางกระทรวงเนี่ยไปดำเนินการกับซินเคอร์หยวนเนี่ยนะครับ เอ่อ ได้อยู่ในขอบข่ายของ ของหมายศาลที่ได้ระบุไว้ไหมครับ หรือว่า เอ่อ ไม่อยู่ในขอบข่ายที่ระบุไว้ ให้ยึดหรือว่าให้ตรวจสอบหรือว่าให้เข้า ให้เข้าถึงเอกสารครับ ทำเกินกว่าขอบข่ายไหม
อืม
ในส่วนนี้เนี่ยในส่วนของหมายที่ไปอะไรต่างๆนะฮะซึ่งในวันนั้นเนี่ยเอ่อเอ่อตอนแรกเนี่ยเราก็รออยู่ว่าในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมที่ได้มีการแถลงข่าวในตอนนั้นนะฮะรู้สึกว่าจะเป็นวันที่สิบเอ็ดเนี่ยในวันเดียวกันเนี่ยใช่ไหมครับ
อืมใช่ใช่สิบเอ็ดสิบเอ็ดเมษาใช่
เท่าที่จำได้เนี่ย สิบเอ็ดเมษายนนะฮะสิบวันที่สิบเอ็ดเมษายนทาง ฝ่ายที่เกี่ยวข้องเนี่ยทางภาครัฐเนี่ยนะครับได้เข้าไปที่โรงงานแล้วก็ตรวจยึดเอกสารต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ได้มีการขนย้ายไม่ได้มีการอะไร นะครับไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ของคอมพิวเตอร์หรือเอกสารที่เป็นแฟ้มต่างๆเนี่ยก็เอาไปหมดเลยอยู่ในสภาพเดิมแทบทุกอย่างมีการทำรายงานการตรวจยึดนะครับก็เยอะพอสมควรในรายละเอียดตรงนี้ผมยังไม่ได้ดูนะฮะว่าในหมายเนี่ยเขาระบุไว้ว่ายังไงเรื่องอะไรต่างๆในส่วนนั้นเพราะว่าผมก็ต้องเตรียมในชี้แจงในเรื่องของตรงนี้ก่อนส่วนในเรื่องของตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็น ขั้นตอนเบื้องต้นที่ไปตรวจสอบดูก่อนว่าพบความผิดในส่วนไหนหากมีความผิดในส่วนไหนหรืออะไรก็แล้วแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ หรืออะไรนะครับก็คงจะต้องมีหมายเรียกให้เราไปชี้แจงได้ต่อไปซึ่งผมก็จะได้ไปดูรายละเอียดตรงนั้นต่อไป นะฮะ